ไปเจอนากามากกว่าอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าผมว่าบีไปเจอผมว่าแย่น่าจะหนักอยู่
ครับผม มีคนส่งดาวมาเอ่อชื่อพานมงคลบอกว่าไมโปรโพไซดอนครับสองร้อยดาวขอบคุณครับ
เดือดมากครับ
ครับผม
ดราฟให้ลุ้นอีกแล้วทีที
โอเคครับผมไว้เจอกันดาวหน้าครับคุณไมโปรขอบคุณมากครับผม
ได้ครับพี่
ได้ครับเดี๋ยวรอตอนสรุปผลก็ได้ครับเดี๋ยวเรามานั่งวิเคราะห์กันต่อครับขอบคุณครับ
ได้ครับผม
ครับ ท่านคงอาจจะเข้าใจแล้วก็ไล่บีบมาต่อ ทางฝั่งมิดวันถอยครับ ถอยหนึ่งย่อไปโนวันครับผมจัดการด้านทอมสันไปครับเจอทางด้านโลของซายักครับเข้ามาแกง ด้านนี้ก็สกรีมออฟเพนเปิดไปใส่ทอมสันฟิชเชอร์ลงยาวต่อฮะ กรีนอัดดิสโมไปด้านโลของทอมสัน โอ้โหก๊อปปี้กรีนสวนมาต่อฮะ อ้าวโดนพิษด้วยครับผมควีนออฟเพนควีนออฟเพนเดินไปแต่ทอมสันตายผมเจอพิษเด้งมาเหมือนกันครับ ออกมาทอมสันเก็บ มาต่อครับ ตัวของดับเบิลเมจไฟไฟเผาไปก๊อปปี้ชาโดว์ไซด์ผมเจอรุมไปสามเรียบร้อยทอมสันตายฮะ สกอร์เป็นสี่ต่อหนึ่งครับเวอร์เดนโปรแล้วก็ OG โทเทมยัดลงต่อไปเวเชอร์ขั้นลงไว้ก่อนอีกทีครับผมเลสลูชั่นตายครับ พุ่งเข้าใส่นาโนโซโล่โซโล่ไม่รอดครับแกงมาได้สวยครับจิมย้ำต่อยครับผม โทเทมอัดลงไปที่ด้านโดของฝั่งสเมลฟิชเชอร์คัดไว้ก่อนครับไฟไฟเผาใส่ ทางฝั่งสเมลเกือบนี่หรือเปล่าโอ้โหแลกกันกับเลโซครับผมเดเลกซีจับยกมาควีนเพนบิงได้หมดถอยไปก่อนฮะโดนสมอนไล่ต่อครับสมอนเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นของบีทมาสเตอร์หรือว่าอีนิกมาครับรวมไปถึงไรแค่ ถอยมารอล็อกลงไว้ที่ดาโดของแบทไรเดอร์ผมและโดนสตันแมลเฟรกเรียบร้อยครับเลสลูชั่นตายยังไม่ได้บูทบัฟสกีคานเงินอยู่แปดร้อย ขวัก ก็บอกนะว่าขังตัวเอง ทาเนอร์ซักซ่ารออยู่ผมอีเพลยัดลงต่อเรียบร้อยขังตัวเองเฉยเลยครับ เจอนั่นซัมมอนดักไว้ด้วยครับผม รูออกมีรูเดียวแล้วนี่ครับเลสลูชั่นตายกรีนดิซิมอลไปสามครับ โนเทลมินเนสพอทางป่าไปครับผมตามนั่นเลโซที่เทิร์นบาแมฟฟิกซันแบล็คโฮลไหม กำหมัดจัดหนักแบล็คโฮลไม่ต้องครับผมน่าจะตายแล้วครับเลโซ เจอนั่นตัวของโซโล่ครับเปิดฮิลฟื้นไปฮะ ไล่ล้อมมามาดาเบิร์นไว้ก่อนแล้วก็อีเพลสตันเซตอัพไว้ตีไปทีมาดาเบิร์น เบิร์ดเบบี้เบิร์ดเบิร์ดไม่เบิร์ดเจอรถเกาะไปเรียบร้อยครับโซโล่ตาย วิเชอร์ขัดไว้ครับผมกลับไม่ได้ครับมิดวัน มิดวันเจอเอสแนจับล็อกแล้วก็ไฟไฟพร้อมเฟมิงแลโซ่แล้วครับไม่ให้หกเรียบร้อยครับผมแตกไปหนึ่ง ท่านนี้เปิดเกาะน้ำมาสะดุดถึงด้านเลโซไว้แพ้ทางด้านตัวของฝั่งนิกจันแล้วก็กรีนดิสโมไปผมโนวันอัดหนักที่ซักซ่า โนเชลจะเข้าไปแบล็คโฮลหรือเปล่า มิเนสเผาทางไหมโนเชลนิ่งอยู่ครับ ซายักก็อยู่แล้วแบ็คโฮจับรวบตึงมาเลยฮะเต็มเต็มบอลจัดการกันด้านตัวซายักไปแลกกันครับผมดับเบิลคิวของโนวัน ส่วนทางด้านตัวของซายักเจอโนเทลฆ่าไปครับสกอร์เป็นแปดต่อสิบเอ็ด เปิดเกาะน้ำสะดุดไวจ้วงหนึ่งทีครับผม stun ย้ำต่อ คอปปี้สติ๊กกี้เนพรามาครับทางด้านตัวของฝั่งท็อปซันบทจัดการเลซูชั่นไหมฮะ ทางฝั่งตัวของไรแค่โมเชฟชิป เสก summon มาโหกว่าจะตีได้แต่ละดอกกว่าจะง้างตีได้แต่ละดอก ยังไงดี พี่จ๋าไรแค่กัดทางด้านโดของเอชาร์ไม่เข้าด้านบนนี้ก็ตายหมดไซยาครับ ล่างนี้รอดไปได้ครับผมแล้วโผล่มาก็ซักซ่าลุยไปเลยครับเอ็นเซจับล็อกไว้ ถึงไว้เปิดเกาะน้ำเอาเคลียร์อิลูชันของนากาไปก่อนนะ เริ่มเคี้ยวยากหรือเปล่าเลยทางฝั่งทีม วอร์ดโปรฮะ ไปต่อเนื่องไลแคทโอบล้อมมาอีกรอบครับ หนืดกันไว้แล้วก็มี ฮิวสู้ยับต่อเปิดครับผม ไล่มารวบสมอนซักซ่ามาแล้ว จ้วงไปหนึ่งทีแล้วก็อีเพลยัดลงไปต่อสโลตายจนได้ครับผม สเปซให้ทางด้านนากาฟาร์มจัดเลยฮะ เฟดโบและฟิชเชอร์เก็บเงินครับผมทอสัน ยาได้เลเวลสิบสองอันติเลเวลสอง เพื่อเพื่อกี้ครับผมทางด้านโดของฝั่งเอ่อนากา เพียงขวานตันกันไว้ฮะสโลครับโดนหนึ่งหนึ่งหน่วงจับยกเข้ามาในกลางโดครับช่วงไปจังหวะนี้อ้าวเออเชคเกอร์กับฟิชเชอร์ไปแต่ติดก่อนนะบอลสะดุดกันหมดครับสโลตายครับ ฝั่งอีนิกมารอครับแบ็คโฮจังหวะสุดท้ายแต่นากามีหลับครับผมนากาเอาอีลูชันครับเข้าตัดต่อตัดมาหน้าไปฮะ ฟิชเชอร์ไปหนึ่งทีครับทอสันและไลแคนแปลงล่าบอลเชฟชิป ใจเข้ามาฆ่าคนหรือว่ายังไงดีกรีดิสมอลไปสี่ครับผม แล้วก็ปี้มาเป็นเนอร์สกรีมาเพนก็ปี้ไม่ทันผมเอ็กโคสแลมเปิดเต็มข้อผมโดนไปสามลายหมดว่าโดเทลซักซ่าตายครับทางฝั่งมิดไปผมไปมารอหยุดไว้แล้วถอยออกไปเอจินขึ้นไปผมเดอร์ซูเมลแล้วทอมสันโดนบดตายไปครับ แยกล่างมาบดย้ำต่อทางด้านซูเมลเรียบร้อยเปล่าเจอไซโคนขึ้นเซตไว้ครับผมฟาร์มกลับไม่ได้แล้วตายอีกศพหนึ่งครับ OG ทีมไว้เนโคเลเวลสองครับพยายามจะ summon รัวๆจ้วงไปโยกหลบ stun ไปต่อเฟมิกลาโซ่เอาเจอจับยกไปผมทางด้านนี้ครับแบล็คโฮจับรวบมาแต่ก็เจอไพมอลรอยย้ำต่อละลายไปครับทางด้านทีม OG ยังไงต่อเลสลูเชียนมาตายไปครับผมไลแคนวิ่งไล่กัดยับยาวต่อหรือเปล่าเจอเอสเนจับลงไว้แล้วดาการุมนี้ก็ไปซักซ่า stun รวบมาผมทั้งแผงเลยฮะแล้วนี่ก๊อตไลท์ผมถึงโนวันครับสแปมสกิลย้ำต่อกรีนสมอลอัดไปในแนวหลังซูเมลตายแล้วข้างนี้ผมพิษฟันก็ไม่รอดครับต้องสันตาย โนวันครับมานาหมดครับถอยอีกไหมฮะเสือทีม OG ตายสามผม ด้านบนครับโซโล่ครับคนเดียวโดดๆกลายเป็นว่าเอาก่อนน้ำมาสะดุดแต่ว่าก็ล้มเอนเชเทนไม่ได้เลยเนี่ย ใช้เวลาในการล้มเอนเชเทนนานนะต้องอัด damage เวท burst หนักๆไป รูปมาผมอีเพลยัดลงไว้ที่ด้านโนวันมีไซโคน บี เค บี นากาเปิดหลับไว้เน้นๆเลยครับ ทางด้านนี้บิงมา recheck กันก่อนครับผมเกี่ยวไปเฟมิงลาโซ่ครับกระชากไว้ก่อนแล้วก็กรีนอัดดิสเบิลไปต่อผมทางฝั่งตัวของโนเทลตายไป บี เค บี เปิดไว้ครับโนวัน อิลูชันมาผมตียับยับเปิดก่อนน้ำไปทางด้านโดของสันก๊อปปี้กรีนไปแต่ก็ดิสเบิลทางด้านของเลโซได้แค่นั้นครับ ไล่ตามมาต่อเฟมิงลาโซ่หรือเปล่าใช้ไปแล้วผมแล้วก็โดดมาโทเทมครับอัดหน้าเข้าไป triple kill ของด้านโนวันฮะเปิดโนวันใส่ก่อนไม่ตายเป็นด้านนาการหลับไว้นั่นเองครับ ไอ แอล ที ดับเบิลยู ครับยกมาเทเลกันสิผม ใส่หนักกันไปแล้วโซโล่ตายผมเป็นการค้ำไว้ครับให้ถึงหนึ่งนากาโรชาด Black Hole มีพร้อม Blink มีพร้อม Black Hole รวบไปมีแต่ illusion อยู่ในนั้น <laughs> สกีมาเพนเปิดไปผมเจอล่อซื้อกับโนวันไล่ฟาดใส่ด้านโนเทลเลยครับ โนเทลจะรอดเปล่าโนเทลโดนปล่อยซึมไปผมติดพิษอยู่ผมแล้วก็ไล่มาผมเฟมิงลาโซ่จับหยุดไว้ด้านโดของฝั่งนี้ครับซูเบลและซายอย่างผมพยายามจะคาดไว้ ไหวหรือเปล่าเอาซูเบลจัดการ ไอ แอล ได้ครับผม ไล่ต่อครับผมที่ด้านซ้ายอย่างครับแบล็คโฮพืดไปไม่ใช่ ปัญหาผมแต่ตอนนี้ถึงด้านโดของฝั่งทีม OG ครับกำลังไล่ต่อที่ตัวของเออร์เชเกอร์เออร์เชเกอร์ตายฮะ ชาโดไซเปิดเข้าไปสกิปอัพเพนครับฟิชเชอร์ ลงย้ำต่อ วิ่งมาจังหวะนี้ครับ เข้าไล่ไปอีกทีครับผมทางด้านท็อปสันเจ็บหนาบอกท็อปสันวาร์ปกลับไปได้บอกอีเพลสตันตัดได้สวยครับซักซ่า
ต้องยืนเด้นเด้นทุกเกมสินะ
แลกให้ทางด้านท็อปสันครับ กลับไปนั่นเองไฟไฟมาเฟมิงลาโซ่จับล็อกดูไว้ครับ ฝั่งด้านของรูบิกครับเจอฟิชเชอร์ลงไป วามิเนสพอลงย้ำต่อเอ็กโคสแลมคาดไว้ดีดีครับไล่แค่จะได้เข้ามาฆ่านากาเหมือนเดิมแต่ไม่ได้ครับรอบนี้ แล้วก็เปิดไปชิวการบอกเฟดิสมอลไปโดนเนอร์ซักซ่าบอกไล่แค่พุ่งไปก่อนฮะ แลกกันครับรูบิกแล้วก็แน่นอนแบทไรเดอร์ มิดวันถอยหรือเปล่ามิดวันนี้ถือชีตอยู่ครับ มิดวันจะขึ้นเป็นอากาเนมครับสายป่าขวานะแบบโนคูดาว สแต็กดาเมจเรื่อยๆครับแต่ว่าตอนนี้เจอชาโดว์ไซด์ครับผมเดือดๆกันไว้มิดวัน ไม่รอดอีกหนึ่งศพครับ โนวันยังบิยอนกดไลท์อีกฮะโนวันกดไปสิบหกคิวตายศูนย์ครับในเกมนี้ ง้างมาจ้วงไปหนึ่งทีและอีเพลยัดลงไปโดนซัดด้วยครับผมรอบนี้ต้องได้แล้วแหละโอ้ฮิวอีกแล้วครับผมฮิวอีกแล้วครับแต่ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าผม จ้วงมาแรงมากครับซูเมลคิลลิ่งสปรี เบรกไปจับล็อกมาผมเฟมิงลาโซ่ครับ อัดหนักไปฟิชเชอร์ลงย้ำต่อทางฝั่งตัวของ มีนมาเตอร์เรียบร้อยไปครับผมและเอจิตหมดนะฮะโนวันถอยเลยครับผมทางด้านตัวของเลโซตายผมเจออะไรแค่ไล่หัวนะฮะ ไซโคนครับผมขึ้นไว้เจอจับยกเหมือนกันแบล็คโฮจับรวบมาสองครับโนเทลอาศัยจังหวะนี้ครับผมอิมเพลมาต่อแล้วฟิชเชอร์มาช่วยเหมือนกันครับกอปปี้ด้านของฝั่งโทเทมไปโรสันกรีดิสเบอร์อัดยับต่อทางด้านโนเทลตายหมดส่วนด้านโนของควีนเพนรอดแล้วครับเนี่ยไล่ล่ากันต่ออีกทีครับผมโทสันโดล่าโทสันโดล่าเอสแลนด์จับเราไว้ทศตายครับ ก๊อปปี้สกิลไปครับ ด้านนี้ปริงครับผมเฟมิงลาโซ่ครับ สตันใหญ่เปิดอัดเข้าไปย้ำต่อกรีนดิสโมมาเอ็กโคสแลมหยุดไว้ครับทางฝั่งซักซ่าตายและมิดวันก็ตายครับผม โดเทลยังไม่มีแบล็คโฮครับอีกสิบวิเท่านั้น ไฟเยอร์ไฟมาครับจับยกเทเลกันในซีสไว้เขาก๊อปปี้เป็นปริงเลยครับทอมสัน Double blink แล้วทอมสันนี่อีกพันสี่ครับถึงจะได้กระดิมจะได้ copy skill รัวก๊อปปี้ฟิชเชอร์ไปใช้ก่อนแล้วฟิชเชอร์สวนมาที่หน้าโดของนากา ยิมเพียวไว้แล้วก็ mana burn ครับผม ทางด้านโนเทลรออยู่โนเทลรออยู่โนเทลรออยู่ Black Hole ได้แป๊บเดียวครับ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง วินาที แล้วก็ถอยออกไปครับผมทางด้านของโนวันทางด้านนี้ฟิชเชอร์ไปสองครับผมซายอยากเจอฟิชเชอร์สวนมาเหมือนกันครับโดนไปสาม สองไล่กับสามโนเทลตายผมเจอโนวันฆ่าไปแล้วนี้ไล่ตามต่อที่ซักซ่าซักซ่าไม่รอสเมลถอยเลยทีเดียวครับแล้วเป็นด้านทอมสันตายผมเจอพินหนึ่งไว้ double kill ของโนวัน ตี tower mid lane tier สองไปฮะ ทางฝั่งทีมเวอร์ตันโปร
我是一个没有感情的刷钱机器。
เวอร์ตันโปรเงินนำอยู่สิบแปดเคครับเงินของนากานี่ดูสิครับ สองหมื่นเจ็ดพัน ครับ net worth เทียบกับไลแค่นี่ สองหมื่นเก้าพัน ฮะ
Don't be mad.
Don't be mad Don't be mad เจอโซโล่ครับผม Don't be mad นะแล้วก็ทิปให้ด้านตัวของโนเทลอีกฮะ โนเทลตะโกน save ครับผม buff พลังกันซะหน่อยครับแต่พลังตอนนี้ไม่มีฮะต้องรอเกิด barrack ไปครับผมยาวๆครับนากาซอยยับเลยครับ นากายังไม่ได้จ่ายสองเดอะไซเลมผมกดมะม่วงครับมายับยับเหมือนกันเอาชัวร์ไว้ก่อนครับ barrack สองทางฮะ stun ใหญ่เปิดไปสับยับยับผมทางด้านโดของไรแค่จะรอดหรือเปล่าคุณเชื่อย้ำอีกครับผมกรีนดิสมอลไปผมจัดหนักทางด้านซูเมลตายเลยครับ ย้อนกลับมาตี tower แล้วก็ barrack ด้านล่างต่อครับทางด้านทีม เวอร์ตันโปร ผมเข้ามาตีบ้านกันต่อครับไม่มีเครื่องบ้านครับทีม OG มิดวันได้กันนีมนะครับผมขวานซิ่งในตำนานนะ ขวานซิ่งแบบ no cooldown ขวานซิ่ง no cooldown ขวานซิ่ง no cooldown และขวานซิ่ง no cooldown มาเถิดจงโบยบินขวานซิ่งเสียเดนเอจินไปก็ซักซ่ายื้อเวลา เปิดก่อนน้ำหนึ่งก็ก่อนขวานซิ่ง no cooldown แรงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ Black Hole จับรวบมากรีดิสเมอร์ไปก่อนครับรวบไปโดนที่นั่นนะครับกรีนสวนมาต่อเต็มๆก็เริ่ม double กรีนมาได้เองครับผมทางด้านโดรีเฟเชอร์โถมเข้าไปต่อ ทางด้านตัวของมิดวันไล่ล่าไปขวานซิ่ง no cooldown อีเพียวก็ซานไม่โดนขวานซิ่ง no cooldown เย้ขวานซิ่ง no cooldown แรงขึ้นเรื่อยๆขวานซิ่ง no cooldown ตีเข้าไปโอ้ เข้ามาผมเดินไปทอมสันก็ไปเล่นเฟรมิ่งลาโซ่ล็อกเต็มครับ ทอมสันจะรอดเปล่าไม่น่าจะรอดผมไหลต่อซักซ่า พยายามจะหนีครับเก็บ bounty rune ปิงโอ้โหไปเอา bounty rune ยังไงต่อดี ทางด้านของฝั่งซักซ่า ซักซ่าอีเพลไปแล้วก็ตายครับผม ไม่มีซื้อเกิดครับทอมสันเอาละครับ ขวานซิงต้อง defend แล้วฮะ defend บ้านกันอยู่สามคนครับ defend mega creep กันเต็มที่ครับเดี๋ยวรอชุด mega creep มาไลแคนเปิดมาเชฟชิป ไล่ไป stun ใหญ่ใครดี บี เค บี ไป stun ใหญ่อัดหนักไปที่แบทไรเดอร์แบทไรเดอร์ บี เค บี พุ่งได้มีนโดซายอยาก stun ลงไว้ก่อนแบล็คโคจับรวบมาไปโดนนากาอย่างดีก๊อปปี้ skill ไปผมเป็นนันฟิเชอร์เหมือนกันถอยมารอโฮกไว้ขวาซิงกับคูดาวเอ็กโคสแลมมาเต็มข้อผมหน้าพังเลยหรือเปล่าสเมลยืนอย่าสู้ต่อแล้วนั่นสเมลกินชีได้ทันแต่ก็ไม่ไหวอยู่ดีผมแตกพ่ายไปผมนากาหวดแรงจัดครับขวาซิงโนคูดาวตายไปอีกศพนะครับซื้อเกิดได้ก็ขวาซิงโนคูดาวและโนเทลจีจีดีกว่าครับเกินใจจะอดทนวอเตอร์โปชนะไปในเกมแรกครับ
Is Dire going to let that middle tower fall?
ขวาซิงโนคูดาว โอ้เกมระเบิดเลยฮะมีอัปเดต พอดีเลยฮะ